สวัสดีค่ะ กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถจากศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเก๋ก็อยู่กับรถยนต์อเนกประสงค์หรือว่ารถเจ็ดที่นั่งจากแบรนด์ Ford นั่นเองค่ะ วันนี้เราอยู่กันกับ Ford นะคะ Everest ซึ่งมีการเปิดตัวครั้งแรกค่ะในปี สองพันสาม นะคะในกลุ่มของเจนที่ หนึ่ง และเขาได้มีการปรับโฉมครั้งใหญ่นะคะในปี สองพันหก ค่ะ และได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะโดยมีการปรับโฉมนะคะครั้งยิ่งใหญ่ครั้งที่ สอง ของเจนหนึ่ง ในปี สองพันเก้า และในปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ก็ได้มีการเปิดตัวเจนที่ สอง แล้วก็ได้มีการปรับโฉมครั้งล่าสุดนะคะในปี สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะ และรุ่นนี้ค่ะที่เก๋จะมารีวิวให้กับท่านผู้ชมนะคะก็คือ Ford Everest นะคะ สองจุดศูนย์ Two Wheel Drive ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวไทเทเนียมด้วยนะคะเป็นตัว Two Wheel Drive ค่ะ รถปี สิบแปดจุดสิบเก้า ราคาป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับสีดำนะคะ ที่ต้องบอกว่ามาพร้อมกับความโฉบเฉี่ยวและความเท่มากๆ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีเทานะคะ ตัดกับสีดำแบบนี้เลยค่ะสำหรับตัวไฟหน้าจะเป็นรูปแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daylight แอล อี ดี และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าอีกด้วยค่ะ ต้องบอกว่ารถดูสวยและดูใหม่มากๆค่ะคุณขานะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เป็นรถสวยค่ะสภาพเกรด เอ จากศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรา ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปชมกับความหรูหราหรือว่านะคะสภาพตัวรถรอบๆ เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนค่ะไปชมกับเครื่องยนต์กันก่อนนะคะว่าเจ้า Ford Everest คันนี้สภาพเครื่องยนต์จะสมบูรณ์ขนาดไหน เรามาดูกันเลยค่ะ มาดูกับเครื่องยนต์กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดศูนย์ หรือว่า สองพัน ซีซี แต่ว่าให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าค่ะ โอ้โห สภาพเครื่องยนต์เดิมๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์ ตัวน็อตแต่ละจุดนะคะ สภาพเดิมๆ และตัวนี้ฝากระโปรงจะเป็นแบบโช้คด้วยนะคะ เปิดขึ้นลงสะดวกสบายค่ะ สำหรับตัวฝากระโปรงค่ะนะคะ เม็ดอาร์คแต่ละจุดน็อตแต่ละจุดหรือว่าแผ่นซับความร้อนก็สภาพเดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ เป็นรถสวยคัสสภาพเกรด เอ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องอีกด้วย ดูกับเครื่องยนต์กันไปแล้วนะคะ ขยับมาด้านข้างกันต่อเลยค่ะสำหรับตัวล้อนะคะ เป็นแม็ก จากทางนะคะ Ford ค่ะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นแม็กเดิมๆแบบนี้ และกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้ค่ะ ที่จับประตูนะคะจะเป็นตัว keyless นะคะ สามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูแบบนี้ได้เลย และอีกหนึ่งจุดค่ะที่เราจะให้คุณได้ลองสังเกตดูนะคะ นี่ สังเกตดูดีๆนะคะ เราจะมีเป็นน็อตนะคะ ตัวรถจะมีเป็นน็อตตรงซับในประตูนะคะ ให้คุณลองสังเกตตัวน็อตค่ะว่าสภาพเดิมแบบนี้หรือเปล่า อันนี้คือสภาพเดิมๆไม่ได้มีการถอดการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นค่ะ ตัวนี้จะเป็นรูปแบบเจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมาพร้อมกับบันไดขึ้นด้านข้างนะคะ สีดำแบบนี้สะดวกสบายในเรื่องของการขึ้นลงมากยิ่งขึ้นค่ะ ดูกับด้านหน้าด้านข้างไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขยับมาดูด้านท้าย โอ้โห ไฟท้ายสวยมากคุณคะ สะดุดตามากเลยไฟท้ายเป็นรูปแบบ แอล อี ดี ค่ะ และด้านหลังนะคะก็จะมีกับไฟเบรกดวงที่สาม กระจกเป็นระบบไร้ฝ้าที่ปัดน้ำฝนนะคะ มีเซ็นเซอร์หลัง มีกล้องมองหลังแบบนี้เลยค่ะ ปึ๊บ นี่ เป็นระบบไฟฟ้าไหมไม่ใช่ เป็นระบบไฟฟ้าด้วย คือดีมากอ่ะ เอาจริงสวยนะ สวยมากเลย แล้วรถถือว่ายังอยู่ในกลุ่มของรถปีใหม่อยู่เลยค่ะ ด้านหลังเนี่ย ตัวเบาะเนี่ยคุณก็สามารถพับเบาะลงได้นะ โดยการที่แบบว่า อันนี้ก็คือเป็นตัวขึ้น นี่ พับลงได้แบบนี้ นะคะ เป็นการเพิ่มพื้นที่วางของนะคะ สามารถพับได้ในอัตรา ห้าสิบต่อห้าสิบ ค่ะ เวลาคุณจะเอาขึ้น เห็นไหมคะ มันมีเชือก คุณก็สามารถดึงขึ้นมาได้ แบบนี้เลยนะคะ และด้านหลังก็จะมีช่องเสียบชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยค่ะ และนี่คือรอบๆตัวรถนะคะ กับตัว Ford Everest Titanium สองจุดศูนย์ Two Wheel Drive เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถนะคะ ด้านในจะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยค่ะ มีการตกแต่งวัสดุสีเงินด้วยนะคะ ตรงด้านหน้า แบบนี้แล้วก็ประตูด้านข้างค่ะ สภาพคือดูใหม่มากค่ะ ทุกคนค่ะ รถสวยมากนะคะ แล้วก็มาดูกับตัวเบาะเบาะที่ได้เนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำเป็นเบาะปรับไฟฟ้า นี่ปรับเอนขึ้นเอนลงต่างๆ ได้สะดวกสบายค่ะ แบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยจะเป็นตัว multifunction ค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้รับสายวางสายได้ขวามือจะเป็นตัว Cruise Control คันนี้รถปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ มาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ ด้านซ้ายมือค่ะ เป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะคะ เล่น audio นะคะ เรดิโอต่างๆได้ โอ้โหจ้ะ น้อง <laughs> ตกใจ เล่นเรดิโอต่างๆได้นี่ มีเมมช่องรายการโปรดแบบนี้ด้วยนะคะหรือว่า search หาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ กลับเข้าปุ่ม home แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ การเชื่อมต่อต่างๆแบบนี้ รองรับรู้สึกว่าจะรองรับกับระบบ Navigator ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านล่างค่ะตัวแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวา นี่เห็นปะเขาโชว์อุณหภูมิ แยกซ้ายขวาแบบนี้เลยค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ขับขี่สะดวกสบายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้ว ที่วางของโดยทั่วไปเลย มาตรฐานและช่องใส่เอกสารด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ ถือว่าสวยเลยนะ เอาจริง แล้วเมื่อกี้เราบอกว่ามีกล้องถอยหลัง โชว์นิดนึงนะคะ ว่ากล้องของเรายังสามารถใช้งานอะไรทุกอย่างได้ปกติหมดเลยค่ะ และนี่ก็คือด้านหน้าตัวรถนะคะกับตัว Ford Everest เดี๋ยวเกียร์จะพาไปดูในโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือที่นั่งแถวที่สองนะคะ หรือว่าโซนห้องผู้โดยสารนั่นเองค่ะ เราดูจากด้านบนกันก่อนนะคะ ด้านบนก็จะมีไฟในโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแอร์แอร์แยกนะคะ ซ้ายขวาของแต่ละแถวแบบนี้เลยนะคะ แถวที่สองแถวที่สามแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาดูกับตัวเบาะเบาะสภาพคือสวยมากค่ะคุณขาตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ สภาพดีไม่แพ้ด้านหน้า ตรงกลางค่ะ ยังสามารถดึงออกมาเป็นที่วางแขนนะคะ แล้วก็เป็นที่วางแก้วได้แบบนี้อีกด้วยค่ะ สำหรับในเรื่องของความกว้างขวางต้องบอกว่านั่งสะดวกสบายอยู่นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นั่งได้เพราะว่าด้านหลังเบาะหน้าสังเกตดูว่าเขาจะเว้าโค้งเข้าไปแบบนี้ค่ะนะคะรองรับกับเข่าของคนที่นั่งด้านหลังนะคะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เป็นตัวปรับระดับความแรงของลมนะคะ ในโซนแอร์ห้องผู้โดยสารด้านหลังแบบนี้นั่นเอง แล้วก็จะมีกับช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ค่ะ ใครที่บอกว่ากำลังมองหารถเอาไว้แบบเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไกลหรือว่าไปไหนเป็นครอบครัวรถอเนกประสงค์นะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ และที่สำคัญเขามาพร้อมกับราคาตาแตก เพราะว่านะคะต้องบอกว่าเป็นรถที่ถูกที่สุดในตลาดรถยนต์ในกลุ่มรถคัดสภาพเกรด เอ ค่ะ คันนี้ราคาป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ใครสนใจที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วตอนนี้เรามีโปรช่วยผ่อนนาน สิบ เดือนขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และเลือกระยะการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เรายังมีกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน สอง ปีค่ะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศให้ด้วย ใครสนใจอย่ารอช้า อย่าคิดนาน คันนี้ใหม่ สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้น รถปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับออปชันที่เรียกได้ว่าจัดเต็มกันเลยค่ะ ใครสนใจ inbox มาได้เลยนะคะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรานะคะ หรือว่าใครที่บอกว่าอยากดูรถเจ็ดที่นั่งเป็นรุ่นอื่นๆ สามารถชมรีวิวเพิ่มเติมค่ะ ผ่านทางช่อง YouTube ของเรากันได้กับโตออโต้คาร์ Channel เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งและฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะกับ TikTok นั่นเอง เรามี TikTok ด้วยนะจ๊ะ กับโตออโต้คาร์ก็จะมีคลิปรีวิวสั้นๆนะคะ มีทั้งสาระและความบันเทิงให้คุณได้รับชมก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตฝากกับคันนี้เลย Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium ทู Wheel Drive รถปี สิบแปดจุดสิบเก้า เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ